สบายดีพี่น้องจะว่ามีไปจักตวน เฮ็ดพอนางได้นี่น่ะ อันนี้ได้
เฮ็ดพ่อผายก็มี
นางกระผายอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังอ่อนๆอยู่
นี่เฮ็ดพ่อผาย กูไปเพาะสองหนุ่ม
เฮ้ยไปหา
มันสิมีอยู่ภายใหม่แทนนี่
เนาะป้าป้าเฮ้ยไปหาน่ะมึงขับไปเขาเดียวยังได้
เออก็ขึ้นไปเอากระตามึงจะขึ้นไปส่งนะยายแปร สบายดีพี่น้อง
กูไปแวะเอายาให้กับบ้านเราบ่อยู่ซะ ยาดีเจ็บแขนเจ็บขาไปไปเอาของดีอยู่กับตารถย่างย่าง มาส่ง มาส่งข่าวดีให้เจ๊ตวนแล้วก็พอที่แท็กมาเฮ็ดตูบซอย ลุงเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่คนดำ
<coughs> ทงหนึ่งได้ทงหนึ่งนะของทงหนึ่งนะของอัน ผู้โชคดีไล่ต่อไป เขาเขาเห็ดพูด สี่ทุ่มกว่ามาขึ้นในตวน
มันเป็นอย่าง
อืม ว่ามันคบกันตายค่ะคอก
หนากันหมูอันนี้
อ่ะขอบคุณพี่คนสวยทั้งไต้หวัน
พี่คนช่วยละลายเด้อ
ที่เมตตาเนาะ
มีเมตตา
สื่อนะอยู่นะกิน
พอได้ต่อชีวิตไปอีก
บ่ได้ขาดบ่ได้ให้น้องนางน้องได้หิว เป็ดก็ยังค้างอยู่ค่ะ
บอกให้น้องหนูหิว
เราซื้อให้สามตัว เราสิไว้อัน
จากตัวไป
อันขากินบ่สิไว้อันกินปิ้งกินไว้ยามมันไทยหุดหน้าเด้อ
อืม
เมื่อยๆ
มันมันเหนื่อยเนาะ
ไอ้เจ๊ตวนก็ได้กินไปหลายขาบเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสองเถา
เฮ็ดชิ้นหลอด
เฮ็ดชิ้นหลอดกินแนวมันหึง <coughs> มันบ่ต่ำโพดแต่วันนั้นน่ะนะ <coughs> มันจะยากอีหยังเนาะ <laughs> บ่มีหนหัวหาข้านมันน่ะ โอ้ทางหน้ากับพี่น้องเอ้ย
ง่วนยังจะเอาเมียเฮือนหรือไทย
ทางนั้นก็ ปู่เจ้ตวนแล้วก็ลุงเจ้ตวนมาเฮ็ดซอยลูกเขยกลาง
อืมอยากให้เขาฮุกขึ้นมาแล้วก็ไปส่ง
อืมปูพื้นน้ำบ่นั่นน่ะ
<coughs> สิมุงหลังคามันเลย
อันนี้มันกินขาวแหละได้พี่น้องพวกกระตามัน
เอาไปใครเมียนให้คุณนี่เด้อ
สมปลาไผได้มาใส่
แม่บ่กล้าผากมาเลยบ่
เออ บ่สมปลามาใส่
นี่ถูกปลาลงหนึ่ง
โอ้ก็นึกว่าล้วงว่าลาย
สองหลายเติบว่าสิ
สิชวนเจตวนไปเขี่ยเฮ็ดก่อน
มาแรงกี่สิเอาไป
ป่าไผ่ใหม่บ่ตวนออกชัวร์ มาเพาะของดีเลย
เขี่ยยังเลียไปก็เห็นเลยแหละ
มาเพาะของดีเลยพี่น้อง
มึงขึ้นหายายแป้แล้วเอาไปใส่ตู้ไปให้เด้อ
โอ้สอกูอีแหละไม่กูไปแบเฮือนอีแหละ
เออนี่กระแจ ออกมาแล้ว ล็อกแล้วก็เอาออกมาเลย
หลอกตัวใดเดี๋ยวนี้
เอาประตูใหญ่
ป้าไปให้กูย่อประตูนักๆนะ
ตึงนางยังตู้ขึ้นมันก็ขึ้นโลก
ทางครัวน่ะหลอกเต
เออ มาล็อกเขาเขาได้เนาะ
อามาสิแตกกักสออีแหละพี่น้องเอ้ยอย่ามันสะมันสอ
เอาก็ไปหาหาเห็ดแค่นี้
ฮุบครัวทอดอีหยังนั่นน่ะ บ่อ้าหอยยังบ่เก็บนะสาย
โอ้ยกูเก็บ เอาเมื่อไหร่เลย
อู้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
ปลาไหลง่วงผูง่วงกูเก็บขึ้นมา
หมูบ่คือบ่เก็บอะไรหลาย
บ่มี
อ่าไปพี่น้องก็ขึ้นหายายแปรเนาะ อ่ามื้อนี้ได้น้ำมากินได้มื้อนี้ ขึ้นหายายแปรกับพี่น้องอันนี้น้ำกูเด้อนี่เด้อ ถ้าบ่กินน้ำพ้นน้ำนางพี่น้องท้องเฮาขึ้น
ใส่กระตา
กินก็ระวังเอา
ออกมาเราก็ดึงออกไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่กระเจนะมั้ง เอาพี่น้องเอาไปหายายแปรน้ำ พูดหนึ่งเจ๊ดำพูดหนึ่งห้าพูดหนึ่งเจ๊ตวนพูดหนึ่งขอพูดหลายๆพี่เอ้ย พี่เมตตาน้องๆหมูก็ซื้อให้กินงัวก็ซื้อให้กิน เอื้อยว่าคันเอื้อยว่าคันเขาขายสร้างเอื้อยสิซื้อสร้างให้กินแต่ว่าบ่มีไฟขายแล้ววะ
เก็บ หัวอยากกินอยู่ได้สะ ลองเบิ่งแล้ว
<laughs> เจ้าว่าเจ็บตวนยื่นมาจังเนาะเจ้าว่าเศร้าเจ็บแข้งเจ็บขา
เจ็บหัวเข่าไข้อีกแล้ว
เอื้อยว่า เอื้อยว่าคันเขาขายสร้างเอื้อยสิซื้อให้กินว่าซั่นสร้างนั่นก็ได้
ไข้อีกแล้ว อันผู้เล็กแล้วเราก็ปวดเจ็บแบบคนนี้
ฮะ
ประดงขอเขาว่าไปก่อนหมอเราเวียดนะ
อืม
มันเป็นหน้ามันเป็นหน้าแล้วมันละเจ็บมันเป็นหน้าข้างใน
อืมต่อไปมันสิย่างบ่ได้ก็สิตายพังง่างป้าผัวผัวก็สิเอาเมียใหม่แล้ว
เงินกับบ่มีเขาสิไปหาหมอคือเขากะ
อืม ตาย
เบิดละตายผู้พยาบาล
ตายอย่างเดียวตวนตายอย่างเขียด
เออ
อืมเงินสิไปหาหมอก็บ่มีตายลูกเดียว
นั่งบ่ได้ได้เลยเป็นโรคกะเลยที่ได้นั่งตั้งพระ
โอ้ กลัวไปหวาน
สร้างเป็นแต่กี้บ่ได้เป็น
ไปหวานไว้แล้วก็จบ
ยังจะมาเป็น แต่เก่านะเบื้องนี้เบื้องอีครัวอีซ้ายมันก็ใครแน่นี่มันเบื้องอีครัว
<laughs> อ่ะพี่น้องขึ้นหายายแปรอีซีอีซีโทรมาให้เฮาไปหามันอยู่เฮาเฮาบ่ได้ว่างไปหามันมันอยู่หน้าพ่อ แม่บักดำผู้พี่น้องมันไปไถหุดหน้ากับผัวมัน
ไม่นะมดบ่
ถ้าอยากกินแล้วมาหายายแปรเด้อว่ะเจ้าได้ยังไปให้อีแม่มันวะ
บ่แล้วผู้อยู่เท่าผู้ตรงนี้
เบิ่งเบิ่งรีวิวกระเทิบกันพี่น้อง รีวิวกระเทิบเจตวนกัน ต่อหันต่อนี่
ต่อไปเพิ่น
ทั้งหน้าบ่ต่ออีกบ่เนาะ
เพิ่นไปอันเพิ่นไปเอาไม้เจ้านี่ห้างแตนเก่าต่อหัวเพิ่นจะดึงออกต่อทูอีก
<laughs> โอ้
แล้วกูไปเอาไม้กับบ่ปากบ่ตี
เออไปเอาอยู่ไสน่ะ
ชวนนี่ อีละก้อนเรื่องไม้กับบ่ปากห้วยมันนำที่แหละ
<laughs> เออ แตนตอดหัวบ่ ไม่ยังเลยน่ะไม่จิก มาฮอดตูบยายแปรเลยพี่น้องเห็นเพิ่นแซมหัวอยู่เทิงเนาะส่วนเพิ่นขี่รถลงมานำก็บ่ขี่ได้ย่างโอ้ โอ้พี่น้อง ต้องมาฮอดเที่ยงแต่จักพาไปใส่บ่เห็น หัวก็จักไปใส่ กระตากเปื้อนแต่เลือดมันโอ้โซลาร์เซลล์บ่นี่เนาะย้ายไปถูกหม่องอะไรนี่ โอ้ หม่องมาหม่องเฮ็ดกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดมาหม่องเฮ็ดกินขากปัญญังมันต่ำโพด เป็นเห็ดแบบมุนได้พี่น้อง ใส่กระบอกไม้ไผ่ อยากมุนมาใส่หมองกินข้าวก็ได้ ปลาไก่ขึ้นไปขี่อินโอ้ ไก่ขึ้นไปขี่ใส่บ่อนนอนก็มักใหญ่นะพวกพี่น้อง <laughs> โอ้ฝนสาดแล้วนี่เนาะ ฝนสาดแล้วนี่เนาะเห็นเอานี่ลงบังนี่ ปลากองขี่ไก่เบี้ย แม่นสาด ควงของน้องซูนี่ ก็ก็งามลิหรอ อีซีก็โทษน้ำอีซีบ่ได้มามื้อนี้ซีโทษน้ำให้ไปหามัน อยู่หน้าทงอันปลูกปักโม่พี่น้อง พัวเมื่อไทยหุดนาพ่อก็สงสัยเมื่อพุ่นแล้ว บ่เฮ้ยโตกินข้าวกันยังเฮ้ย หาทางไหน เฮ็ดพอนางนะ เออ ไปหาสามไปหาได้กำหนึ่งมากินสามคนไปเนาะ
ปล่อยงัวแล้วก็ลากขึ้นมาจากเลิกแล้วก็ไปค้างงัวอยู่เพิ่ง
เออปักหม่ำไปซะซะ
บักหม่ำเมื่อน้องชิโน่ผู้นั้น
ไปนะพ่อมัน โอ้มือไทยหน้าซอยละเคยบ่มันนี่นะ
ไม่ ม่วนนั่น ยายเห็ดที่แล้วนี่ฉันแบบบ่อนได้ครับบ่อนนั้นใช้กะ ไปหาอัดหน้าวะ
เกี่ยวนี่
ไปหาอัดหน้าว่าจะใช้พากัน
อืม
ก็ได้หาได้สิบว่ะ
โอ้ เอาข่าวดีมาฝากยายแปรพี่น้องเอ้ยเห็ดดิ้นหลอดกินเลยเฮ้ย กลัวกินดาดกินเห็ดสิ้นหลอดเด้อมันจังได้อยู่เฮง
ก่อน
มึงดูผู้สองร้อยบาทผู้หมูนะเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง มีแห้งแล้วบ่ะ
<laughs> ยายแปรดีใจพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อเท่าหน้าหายพรนะเฮ้ย
โยมันก็ได้เท่านั้นแหละ คุยลายอยู่
<laughs>
เอาเมื่ออันนะเด้อหัวแล้วเอาเมื่อส่งหันเด้อ
ส่งให้ไผ
ส่งเขาได้ผ้าหวยนะเขาถือเขาเมื่อกิน
บอบอบอบ่ได้พี่บ้า
มวย
ให้อีซีมาเอาเอง อีซีสิมาเอาเองคุยกับมันแล้ว แต่ว่าบ่ให้เวะบ่ได้ให้พ่อใหญ่พามนั่นเรากิน เราบ่ให้กินหมู เราบ่ได้ให้ อีซีสิมาเอาเอง เฮาบ่ได้เมื่อเฮาอยู่ในเที่ยงอีตวนนี่มาเฮ็ดตูบ ภาษีให้เฮากลับไปอีกพี่บ้าวะ สิตีแขวยายแปรแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นย่านแต่ผัวเพิ่นบ่ได้กิน
บ่ได้
หาแสดหาแล้วอีซีมสิมาเอาเอง
มันได้เห็ดบ่
เออ เห็ดรู้จักลักษณะ เบิกสิโทษซะมะ แสดมันบ่คักโทษเอาโลดนะ โอเค เจตวนก็ได้ซองเต้งก็ได้ซองเจดำก็ได้ซองเฮ้ยได้สามกันเบิด พอยาพามนะบ่ให้กิน มันบ่ให้เรากิน ใช่ว้ายไผผัดเหล่าควันขะน้อย
ง่ายนะสิมาหมดบ่
อืม
บ่
จักแล้วได้ยินแต่พ่อใหญ่พามเว้า ใช่โอ้ย
สีว่า
ไผผัดบ่นคิดถึง
ฉันอันป้านั่นมาแล้วเปลี่ยนคิวเลยดู
อยู่หอยหัวอะไร <laughs> อีซีสิให้แม่เปลี่ยนคิววันนี้พี่น้องบัดนี้บ่เฮ้ยสิให้โตน่ะเที่ยวมื้อนอนเอาบ่บัดนี้นะ
เที่ยวบัดมันอยากให้ลูกเขาเลยอยู่กับหม่องมันใครเนี่ย มันปกติเด็กเป็น
อืมว่าโตกับเมื่อกับผัวโตตูบโตกับป้าเฮ้ย เขาสิมาได้แหละเฮ้ยอดเอา <coughs> น้องซีสิให้แม่เมื่อเปลี่ยนแล้วได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้คันคันแม่นยายเงิงบ่ทันมานะว่าซั่น
จะให้เราไปเต็มที่อยู่ง่ายก็ได้มันถึงงามหน้าเนาะ
เอออยากให้ไปเต็มที่แต่ว่าถึกยามนาเพิ่นว่า คันแม่นบ่แม่นยามนาให้เราไปจักสามเดือนนี่บ่
เออถึงเมื่อเผาเฮือนให้ดอกคันไปสักสามเดือน
เพิ่นคันไปสามเดือนสิมาผูก
ไป มันย่ำหน้า
สิมาเผาเฮือนไหเพิ่นว่าคันยามแล้งนั้นเพิ่นว่า อันยามนาเพิ่นว่า
มันไผก็อยากเห็ดหน้าไผหน้ามันเนาะ
อืม
แล้วเลย
บ่ตีแหละ
นะ อ่า
<coughs> ไผก็แล่นนำเผาน้ำเวียกน้ำงานน้ำน้ำหัวน้ำสวนน้ำผาน้ำพลแม่นบ่
แล้วก็เอาปุ๋ยลงมาหว่านทั้งทั้งบักใหญ่เลย
ใช่
ห้วยแต่เทิงน่ะก็สามตาลงมาหว่านตัวนี้
ซื้อซื้อละพุยนะเฮ้ย
อันน่ะ ซื้อก็แม่นอันโดเอามาให้แล้วบ้านจะจ่ายเงิน
ตัวเอาจักสอบหน้าตัวน่ะ
หกสอบ เอาบ่พ่อดอกท่านอันเห็ดหน้าเขาบ่จอยเพิ่นนะ
ป้า บ่เฮ้ยธงนี่กับธงนั่นบ่หกสอบน่ะ
ปีแล้วนะหกสอบสอบปีแล้วนะ
ปุ้ยเส้นบ่ทกนั่นนะ
บ่ถ้านั่งคุยมาจังจะ จ่ายแน่
อ๋อ อืมอืมอืม
เงินอยู่อันน้ำมันน้ำตุย
เชอะเชอะ
จ่ายจ่ายแน่บ่จ่ายแน่
โอ้แต่เฮาก็ยังบ่
จ่ายเบิดปัด
เฮาก็ยังสิไปเซ็นเอาสองสอบนะยายเขียว เส้นหนักแพงได้เอ้ยพันกว่าพู้นซื้อสดผัดเก้าร้อยกว่า คันเว้าได้มีเงินก็บ่ได้อยากเซ็นจักดีแหละหากได้ได้จำเป็น
อืม
บ่จำเป็นบ่ได้อยากเป็นหนี้เป็นสินคนนะพี่น้องเอ้ยแม่นมันสิดี
จำเป็น
ไผหาหยังไผก็อยากได้อันนั้น อยากได้เพิ่นเฮ็ดออกมาก็ ว่าให้เป็นหนี้ก็เป็นแล้วมันบ่มี
ยังอัน โทรมาถามอยู่หมอนะ
แน่ไปเอามาแต่ไสคือบ่เฮ็ดกินมันเบิดซะนี่
เก็บเลยนี่นะในตะกร้านี่เพิ่ง
เจ้าว่ามีเฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้แหละ
บ่ เฮาสิเมื่อเลาะหาอยู่กับอีต่วนอีต่วนก็ได้กำหนึ่ง
เพิ่นกล้าเพิ่นยาวแล้ว
โอ๊ยสิยาวจังใดมันออกระบุหากะหวานมื้อน่ะ ยังบ่ได้ขวดแต่เฮ้ยเตาน่ะ
เฮ้ยกระจกขวดมือเลยดิ
อ๋อ
ขวดแล้วกระจกใหม่
โทรหาน้องซีเลยพี่น้องเอ้ยน้องซีสิแล่นมาเอายายปาสิเฮ็ดยายแปรสิเฮ็ดไว้ท่า เห็นอยู่บ่ขี้ไก่นะบ่นอนน่ะ โพดโพ
เชื่อ
จนมันสิขึ้นไปขี่สมอนมูนบ่ล่ะ ไก่ลายดีหรอนี่ สองร้อยบาทเฮ้ยพอกินบ่เฮ้ยตัววะ
อืม
อืม เฮาเอามาเฮาก็มาไขประตูอันเล็กเกตวนเอาเข้าไปใส่ตู้ให้มันอีกอ้าว
ใช่ไหมคะ
มันสิเฮ็ดหลอด มันสิเฮ็ดหลอดกิน
บ่
หมูพอมินนี่เฮ้ยมันกัดกันตายค่ะคอก อืมอันนี้ตับ อุ้ย ดาดใส่อิหยัง เอ้ย
ใช่
มีไข่ ใบมะโหดมีบ่
อืม
อืมโหดไข่ใบมะโหดเพิ่นว่า เพิ่นว่าอยากให้เฮานะกลับมาส่งผัวเพิ่นอีกโอ้ยยังเฮิงแล้วว่ะโทรศัพท์เขามีรถเขาก็มีโทรหากัน มึงอยากสิแตกมาเองนะสิ <laughs> อีใต้เนา <laughs> มันสิมาพี่น้องเอ้ยเออเออว่าซั่น บอกว่ายายแปรกำลังซอยว่ะ โอเคโอเคมันว่ามันแห่งการบ่มีแนวกินมันแห่งมาแล้ว มันโทรให้เฮาไปหามันเดียวน่ะ เฮาว่าโว้ยกูมาตูบอีตวนว่ะ พอแท็กมาเฮ็ดอัน ตูบซอยลุงเพิ่นว่ะ
อันนั้นดิค่ะ
<coughs>
ปักวันดิค่ะ
ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละสองคนนั่นแหละพ่อไก่ บ่ได้มาไปเผาหน้าผักหวย เผามาหยัง เขาหวาน มันกำลังเริ่มออกแล้วแหละ หวยบ่แม่นพ้นใหม่แล้วบ่นี่ฮะ จะได้ก็ขอบคุณละดาเด้อพี่เด้อที่เมตตาน้องๆขอให้กิจการงานหุ่งเฮืองให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกคนในครอบในครัว ให้ช่วยให้รวยกว่าเก่าเด้อพี่เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกันเนาะผู้ให้เขามาเบิ่งกำลังใจ
เฮ้ย ตะวันเนี่ยบ่เนี่ยนะ
ขอบคุณ เอฟซีทุกคนที่เขามา support ตลอดมาเบิ่งแยงตลอดมาเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคน
บ่ ตะวันเนี่ยบ่เนี่ย
เมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนนี้เขาไปส่งตอนสี่ทุ่มกว่าค่ะหนูก็ใส่ตู้ส่องผิดไว้ ไปส่งผิดไว้แล้วก็ตื่นมาก็หาเลาะส่ง คนเจดำเป็นคนแรก ต่อมาก็เจตวนแล้วก็เจ้า
แม่น้องดำดิ
แม่ดำ แม่ดำมาต้องสแต็ก เจ้าอยากก็แบ่งไปให้น้องสาวเจ้าหั่นน่ะอีซีสิมาอยู่เจ้าอยากให้มันกินก็ได้ ดำมึงแม่บักดำมึงสิกินอยู่บ่เฮ้ย <laughs> เจ้าก็แบ่งไปให้เฮ้ย อีซีมันสิมาอยู่ เราสิไปเอาถ่านน้ำมันนี่หมดได้ไปเลยเนี่ยบ่มีรถไถไปเอา รถไถผัด
ลงแล้วเลย
หันตีนเหล็กจักมันสิหายจักสอบถ่านเฮาเบิดดังยังวะ โอ้ยป้าลุงก็บ่อยากซื้อถ่านยำยายแปรให้เฮาดังบ่เนาะ
จ้ะ
สงสารยายเปนและบ่มีเงินซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวว่าซั่น
หน่อย บ่ บ่ บ่มีก็มาเอาเนาะเมื่อดังกินน้ำ
มาเอาเมื่อดังพอได้กินน้ำเฮาสิเอาใส่หาเจ้ากินน้ำน่ะบ่อู
เออ ห่วย้แน่นี่แหละก็ได้กินแต่ว่า
โอ้ยเออเข้าใจซะนะ อยากให้
ได้นั่นนั่นนี่ก็คือว่าได้กินน้ำอยู่
เออก็แม่นหั้นแหล้วก็ได้กินหั้นแหล้ว
นั่นน่ะ
เพ้อๆบัดมาผัดซื้อน้ำมาให้กินเพราะว่าบ่อืมสงสารพี่อ้ายกับเอื้อยงอกๆเฮ็ดงานงอกๆทำงานนั่นเฮ็ดเวียกงอกๆอยู่ ก็ได้กินมันก็บ่ได้กินตลอดได้
ก็ยังว่าอันพ้นทุกข์จะสะอยู่ก็ยังว่าเพิ่งพอได้แถมมันไหลอีกจะหน่อยมันปลาบินไปเบิด
มึงดูไปว่าประสดผัวอีกแล้ว
โอ้ย เติมน้ำไว้อัน อันเอาว่าซั่น
ไอ้ได้แซมมันแมบอยู่เฮ้ยหมองนะเฮ้ย มันสิออกนะป๊าติน้ำหนองเรานะ มองได้มีเฮ็ดพอนะมันไปส่องส่องมองนี่เด้อเฮ็ดพอนะเฮ็ดพอผายนะ
โอ้ยเขาขัวในใช่มันก็ออกแล้วมันก็ขัวเนาะ ได้บนละสี่ห้าดอกพูละ
ถือขาวเมื่อผัดบ่มีแนวกินสิไปจำจำแต่ปลาแดกนะ
เออ
ได้แต่ปลาแดกนะให้เขานะ
ไม่ได้แต่ปลาแดกนั่นแหละ
อาตุ้ยพี่น้องเอ้ยอาตื้ออาตื้อ
ยังไข่จักหน่อยเนาะในเทิงน่ะประหยัดไปกินอยู่
โอ้ยมันขึ้นล่าเด้อยาแม่
ไข่นะ
เว้ยยามพ้นจะไปไหวเฮิง
ตั้งแต่นั่งซุยหายผู้ใด
อ้าของเฮาเอามาแม่บักดามมือนะยังอีร้อยทับใส่ถ้วยว่ามินนาวอึ้นโลด
เน่ามันแตกน้ำเลย
นาน
ยังจักหน่วยแหละว่าประหยัด
เจ้าล่างเลยเด้อไปไป เจ้าล่างเลยเด้อซอยแหละละล่างซะก่อน
ประหยัดว่าซั่น
บักลายๆนึงเด้อพี่น้อง เจ้าว่าลายเยอะไป อืมลายเติบยังว่าพี่น้องเอ้ย
ว่าประหยัดนะฮะ
ก็เป็นบุญกุศลยังว่าสาธุเด้อบุญ ให้ได้บุญละลายพี่เอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะมาให้กำลังใจก็ได้บุญคือกันเนาะ ถ้าคันบ่มาผัดเพิ่นจมคิดฮอดยายแป เอฟ ซี ก็ได้เฮาก็ลางเทื่อก็บ่ว่างเด้บ่ได้มาลางเทื่อลางเทื่อก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้นก็บ่ได้มาหนทางนะปุ้ยเอาแปคานมา ลิหล่อ
คนได้ดอก <laughs> ดอกเดียว อัน
ใหญ่หันใหญ่นี่อยู่
ลวงลุงซอย โอ้เมื่อคืนนะมาไต่ <laughs> จากได้ จากได้แอนปลากินว่าจะจากได้แมงไหมว่าจะ
บ่ โซลาร์เซลล์เคลื่อนที่
<laughs>
พี่น้องเอ้ยมึงดู
อันเดียวนี่ว่าจะ
เมื่อคืนเอาไปไต่พุ่น
อืม
อืม ราคาก็ย่อมานี่นี่นี่
อ่า
ตะกี้เราอยู่หันพี่น้องนั่นน่ะอยู่ในหัน โซลาร์เซลล์เคลื่อนที่พี่น้องเอ้ยเพิ่งสิเคยเห็นครั้งแรก
ป่านี่ไปเคลื่อนที่ปลโลกะที่บ่านี่ว่าจะ
<laughs> โอ้
หัวยากว่าจะ
ยอย่าแม่นซาด แม่นบอกให้หัวพี่น้องเอ้ย ได้โซลาร์เซลล์เลยสิโลกากลางคืน แม่นคัก โอ้ย เจตวนกับยายแปรน่ะพอปานกันนะพี่น้องเด้อ ต่างแต่ว่าเจตวนน่ะแบบ
มีเฮือนอยู่
เออ มีเฮือนอยู่แน่ย้อนหยังเพิ่นป้าลูกให้ยายมั่งเลี้ยงป้าอีเอิ้นนี่อันนั่นแล้วก็ไปหากับผัว จังได้มาสร้างเฮือนหั่น เออกับได้รถไถ ไปหลายปีเติบมาแล้วเฮ้ย แล้วก็เงินขายเครื่องขายของตะกี้เพิ่นเป็นแม่ค้าเนาะขายเพอขายตำบุญ บ่ได้อยู่ได้ ผัวเดียวเมียเดียวกับเจตวนนั่นแต่ว่าผัวเพิ่นน่ะยังคือ
บ่แม่นอีสีบ่มา
คือเด็กน้อยอยู่ บ่แม่นเฮ้ยบ่แม่น แต่ว่าอายุไล่เลี่ยกันนั่นแหละสี่สิบกว่า ผัวเพิ่นน่ะหน้าเด็ก แต่เจตวนน่ะเฒ่าแล้วแขวว่องน่ะพี่น้องว่องหลายเล่มนะ <coughs> หน้าก็สิบ สิบหกไร่คือเห็นนั่นแหละ
หน้าเขาบ่หลาย
อืม ของเฮายังว่าธงหนึ่งก็มูลอีพอ แล้วก็ธงหนึ่งแล้วก็เฮาซื้อเอง ซื้อตั้งแต่เฮายังเป็นแม่ค้าขายของตั้งแต่ แต่โดนแล้วนะพี่น้องหลายปีละ ตะกี้ผัดซื้อขี้ซี่ขายเนาะได้กำไรโฮมหีไว้หีโฮมไว้ เป็นแม่ค้าขายเครื่องในเฮือนในซ่านนั่นแหละ แต่ทุกมื้อนี่ถามว่าอยากขายบ่อยากขายพี่น้องเอ้ยแต่มันบ่มีทุน ทุกมื้อนี่แฮงแพงแล้ว อิหยังก็แพงหน่อยเดียวนะพันพันบาทนะหน่อยเดียว มาถึงนางก็ซอยแล้วได้พี่น้องเอ้ยนางไม่ได้ซ้อค่ะ โอ้นางอยู่เทิงพวกเขาก็เอิ้นลงมามามาเฮ้ยลงมาว่ะ มาก็ยิ้มใส่แล้วแล้วมาก พร
อัน
ประทังชีวิตไปอีกว่าซั่น
เด้อได้กินขู่คนอยู่ได้สินไผค่ะ
อืม
ก็สิว่าได้กินนะ เด้อลูกพ่อโก้แล้วก็ได้กินนะเพิ่นผู้อันนั้นเด้
อืมอืม
ก็หาโล
เบิ่งดูนะไก่ขึ้นไปขี่ไข่แปรจะไปเบิ่งแน่นะสามโตพู นอนพะนอนอยู่บ่นอนบ่
ว่านี่นั่น แม่ต้าก็ได้เงินหาร้อยผู้ใด
อืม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  ไปพอได้แก้คือนี่แหละถ่ายลง เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเพิ่นเมตตา เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นติดต่อไปได้แล้วเพิ่นก็ ส่งให้ส่งให้ยืนมาฮอดมาถึง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิลงไปหาเจตวนก่อนสิชวนเจตวนไปส่องเห็ดเพาะก่อนแถวน่ะจะว่ามี สิมาต้มกินก่อน เช้านี้เฮาก็ปิ้งกินหมูก็ได้ พอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณถูกกำลังใจถูกคอมเมนต์คำติชมเด้อผิดพลาดใดๆในคลิปใดๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสาหาความเด้อพี่น้องเอ้ยตั้งเตือก็เว้าเล่นเว้าหัวกันด่ากันเพลงพายพี่น้องเอ้ย จักหน่อยอีซีก็ฮอดได้นี่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดอีซีนี่ ขี้เงาะเมื่อยอีกเด้ออู้ยายไปเออหนทางนะ
พ่อใหญ่พามแล้วหมักจ้ะ
อันหนังเว้ย
แล้วหมักยัง
มักกันบ่ให้กินยายพามนะ มันแห้ง
แต่เวลาอันกินได้แล้วก็ซื้อให้เรากินแล้วเนาะ
แมน
บ่หิวเหรอ
โอ้ย
แล้วหมักได้
กินแต่เฮ็ดบวกและเฮ็ดละโงกเฮ็ดพอหั่นแหละ
เฮ็ดปวกก็ได้บ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้
ออกบ่หลายนะทางเฮามันแห้งบ่ออกซ้ำ